ได้ปลาจักเที่ยเด้มีหยังเพิ่นก็มาอ่าเยี่ยมยามถามข่าวบ่ว่าสิเป็นพร้อมเทิงลูกเต้าเหล่าหลานของเพิ่นอ่าพร้อมเทิงลูกเล็กเด็กแดงอ่าอีหยังบ่ล่ะ
เสียงใน
เครื่องในอ่าเพิ่นบ่ว่าแต่เพิ่นสิไปเฮ็ดไร่ไถนาหรือว่าเฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวนก็ดี
วันนี้ก็มีผู้โชคดีนะคะถูกทุกงวดจากปู่ขาวนะคะ พ่อแมวอาจารย์แมว
อ่าให้ปู่นำไปซอยลูกซอยหลาน
ก็นำของมาถวายนะคะ
อ่าเฮ็ดหยังลงไปก็จะให้เพิ่นขาดเพิ่นเขินได้ออกในป้ายรถพ่อ
ครับ
แต่มื้อคืนนี่ฝันมื้อคืนนี่พ่อว่าไปเอารถนี่มาฝันว่ายายเฒ่าแม่นั่นล่ะบ่ซัก
ครับผม
เอามาแล้วคือบ่เก็บดอกไม้ไปห้อยหน้ารถแหน่เพิ่นนะ
อืม
ลองเบิ่งลองเบิ่งในหั้นก็พออ่า
ปู่
ในหน้ารถคันพ่อเอามาเมื่อวานเนี่ย
เดี๋ยวเพิ่นเขียนให้เล็กน้อยเนาะตัวไหนเนาะ
อืม
บัดนี้ก็พ่อนั่นเพิ่นว่ามื้อเช้านี่ชวนอีจุก ว่าสิเอารถนี่ออกมาหาปู่เอ่อคันใดพ่อสิเอาออกมาหาปู่มามอบให้ปู่นำดูแลคุ้มครอง
อืม
อ่ามอบให้ปู่ล่ะล่ะเป็นรถปู่ดูแลให้จั่งซี้ก็บ่มันอยากนอนมันผัดบ่พามาซะล่ะ
อืม
อันล่ะต่างประเทศก็ลองเบิ่งในหั้น
ครับ
ฝันว่ายายบอกว่ายังบ่เอาดอกไม้ไปห้อยแหน่เอาให้เพิ่นแหน่พ่อก็เฮ็ดแต่ฝ้ายติไปใส่ไว้ทางหน้านั่นเออว่ารถเขาบ่มีมีหยังก็เลยเฮ็ดฝ้ายไปใส่ไว้
อ่าพ่อครับไอ้ที่ว่าอารมณ์อารมณ์แบบแบบคือเก่าของพ่อนะที่ว่าที่ เอฟ ซี เคยเห็นอารมณ์แต่ก่อนเคยเคยโยนโทรศัพท์ถิ้มนะที่พ่อบอกผมฟังเมื่อนั้นอาการเก่าเริ่มมาอีกบ่พ่อหรือจั่งใด
มาเป็นอยู่มื้อนั้นบ่าวสากพ่อสิเว้าให้ฟังมื้อที่ลูกสาวโทรไปหาว่าให้มาเบิ่งแหน่น่ะเออพ่อก็คิดว่าถ้ามันเป็นหยังพ่อก็คือสิหลิงหาผู้ใดบ่เห็นนั่นน่ะ
ครับ ครับ
อ่าก็คิดว่าโทรไปหั้นถ้ากูเป็นหยังแรงก็ต้องให้เพิ่นล่ะพาไปแก้
อืม
มันบ่เคยเป็น
ครับ
ก็เข้าไปอย่างนี้ล่ะนี่หมู่มานำหมู่เพิ่นนี่ผมบ่เคยเป็นเดะเที่ยวก่อนกันมาดีดีมานั่งผิงไฟกันอยู่หั้นผมวางโทรศัพท์ได้ผมแล่นเลยครับแล่นมาพี้แบบบ่รู้ตัวหมู่เพิ่นก็แล่นนำผมนี่บัดนี้หมู่เพิ่นพาออกมานี่ผมเข้าไปผมบ่เคยเป็นครับผมเข้าไปในห้องพระนี่ผมไปได้ลูกประคำน่ะตั้งสามสายสายบักใหญ่นั่นมันก็ลามลงพี้
อืม อิ
ใส่คอสองเอามาห้อยศอกมันเป็นคือมีคนมาเว้ากวนจั่งซี้บัดนี้ไปได้อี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 ดาบอีดาบหลวงนั่นมันยาวพี้อยู่ในห้องพระผมนั่นปัดถือแล่นกูคืออยากลองแต่ว่าเห็นลายๆนี่วะ
อะไร <laughs>
เออแต่ก็ยั้งใจได้
ครับ
บัดนี้เอาอีดาบใหญ่เข้าไปมันโล่งออกไปได้ตัวน้อยออกน้อจั่งซี้พอพอคิดนั่นนะ
อาการอาการนี้แต่ก่อนน่ะเคยเข้าสามตัวตรงๆนะครับอาการนี้
มัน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 บ่เคยเป็น
เริ่มกลับมาอีกแล้วนะครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมบ่เคยสิเป็นคนมาเฮ็ดจั่งซั้นเดะผมเนี่ยว่าผมน่ะเป็นคนอายคนที่สุดเลย ผมไม่มีแสดงอาการถือมีดถือออกรู้สึกโตแล้วจั่งได้ไปเอาหาแผ่นทองออกมาเฮ็ดกระตุ้ดไว้ให้หมู่เพิ่น เพราะว่าเพิ่นสั่งกระตุ้ดอยู่สิบสาย
อืม ครับ
อืม เด็กน้อยลูกหลานถามก็ยังบ่รู้ยังบ่ปากบ่มีหยังสิตอบมันซ้ำ นั่นล่ะคือสิแม่นออกไปจั่งใด บ่เคยเป็น แต่ว่า งวดนี้พ่อว่าถ้าบ่เข้าสามตัวก็ยังน้อยแล้วล่ะ
เพราะว่าอาการเก่านี่ของพ่อแต่ก่อนนั้นพ่อฟาดโทรศัพท์ถิ้มเดะ
อืมมัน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 เป็นอาการคือเก่า
อาการนี้แรกแรกเลยตั้งแต่แม่เลาบ่ทันได้เสีย
เออ ได้ฟาดโทรศัพท์ถิ้ม
ฟาดโทรศัพท์ถิ้มตอนนั้นเข้าสามตัวตรงตรงนะครับอาการนี้
โทรศัพท์ก็บ่แตกซ้ำใด
กำลังกลับมาเริ่มนี่แหละครับ ตัวนี้คือเล่าที่มาที่ไปให้
เออสมพ่อฟาด
เอฟ ซี ได้ฟังด้วยนะครับว่าเป็นจั่งใดนะครับ
บัดทีนี้ ตัวนี้ก็บ่แม่นว่าพ่อแกล้งเว้า เพราะว่าครูบาอาจารย์ตามที่พ่อเคย เอาเรียนนั่นเรียนนี่นำเพิ่นมา แล้วก็วิชาเพิ่นนี่เพิ่นก็เคยบอกอยู่ วิชาเพิ่นมันแข็ง บัดนี้ก็บ่ได้ว่าเจ้าของเก่งบ่ได้ว่าเจ้าของดีดอก พ่อก็คนธรรมดานี่ล่ะ เพิ่นครูบาอาจารย์เพิ่นเคยบอก แต่พ่อก็เคยฝืน ถ้ามี เกจิ เออบ่ว่าแต่อาจารย์ใดก็ช่าง คันสิมาออกเลขออกเบอร์นี่ คันฮูบให้เขาแหน่งวดสองงวด เพิ่นห้ามบ่ให้ผมไปใกล้เลยเดะ เออ ไปใกล้บ่ได้
อืม
ถ้าไปใกล้แล้วก็เรียบร้อย จ้างมึงสิให้อีกแปดงวดก็บ่เข้าครับ
อืม
เออ ผมก็ลองลองเบิ่ง เออ ก็คือจั่งสายๆนั่นล่ะนั่นน่ะก็รู้ๆอยู่ ปกติผมบ่อยากไปแต่หมู่เพิ่นก็ฝืนอยากให้ไป จั่งซี้ผมบ่ค่อยอยากไป ถ้าเขาออกถูกก็ให้เขาออกไป เราก็อยู่เฉยไป น้องได้กินได้อยากได้ถือกันมา ตัวนั้นมันก็อยู่นำบุญบารมี อ่า ที่เราเคยเฮ็ดเคยสร้างเคยสะสมเอาไว้ล่ะ เออ ที่เราเคยทำความดี อ่า บุญบารมีเรายังมีบ่ ยังหลงเหลือบ่ อ่า ที่เราเฮ็ดมาแต่เก่าแต่หลังนั่น เออ ตัวนี้เราเฮ็ดไปก็เพิ่นก็สิได้ตอบแทนเรา อ่า คือเว้าง่ายง่ายคือเราไปฝากเงินฝากทองนั่นล่ะ เรามีเป็นล้าน มีแต่ไปกดออกมาใช้ กดออกมาใช้ เราบ่มีเพิ่มเติมไว้มันก็หมดก็นั่งโจโลคือกัน
อือฮึ
เออ เบิ่งเอาให้ดี พิจารณาเอา นั่นล่ะพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าเพิ่นจั่งได้เตือนเรา เทศน์ให้เราฟัง คิดเบิ่งให้มันคัก คือคนเราคือกัน ยังมีชีวิตอยู่เนี่ย ห่าบางคนก็ โอ้ย เป็นหยังจั่งบ่ดูแลพ่อแม่ เออ แม่นสิมีเล็กมีน้อย อ่า ร้อยสองร้อยก็อันใดสิอยากสิแซ่บก็ซื้อมาให้เพิ่นกิน เออ มาคารวะผู้ที่บังเกิดให้เรา บางคนมันบ่ว่าจั่งซั้นดอก ให้ได้งานดีดีก่อนเด้อ เออ ให้ในหน้าที่การงานสำเร็จก่อนเด้อ พ่อกับแม่บ่ได้กินจักเที่ยดอกครับ คันสิรอจั่งซั้น ตายจากไปซื่อซื่อเราก็บ่ได้ตอบแทนอิหยังเพิ่น ยามเพิ่นมีชีวิตอยู่มีดอกไม้ธูปเทียน เก็บยกให้เพิ่น เออกราบตีนกราบมือเพิ่นนั่นล่ะครับเพิ่นอุ้มเฮาท้องเฮามาจักเดือนเพื่อเฮาสิได้มาเกิดเป็นคนมาได้อยู่ในจุดนี้ คิดไปเด้ครับคิดเบิ่งให้มันดีอ่าที่ผมเว้าไปผมก็ว่าบ่ผิดนะ ปกติผมก็บ่คือบ่ได้เรียนดอกธรรมะแต่ว่ามันเป็นในตัวผม อืมเว้าอิหยังออกไปมันเชิงๆสิไปทางธรรมะธัมโมไปนั่นล่ะ อืมก็อย่าเว้าไปหลายเถาะปู่เอ้ยเพิ่นสิว่าเว้าเกินอ่าเว้าหลายหลาย เออมันบ่แม่นขายยาหากไม้ปู่ อ่าเน้นเอาแต่หม้องใดมันมีสรรพคุณนั่นปู่ อืมให้แต่ลูกแต่หลานได้มีโชคมีชัยน่ะ
อ่า
นั่นล่ะเออเพิ่นก็ใหญ่กันซุคนแล้วเราไปเว้าบ่ได้ดอกเพิ่นก็สิว่ามันสอนโตมันเองโลด
พ่อครับไอ้ที่ว่าลายมือปู่ที่เพิ่นเขียนให้มื้อนั้นก็คือเพิ่นเพิ่นปล่อยด่วนเลยแม่นบ่ครับมื้อนั้นปู่
เออ มื้อนั้นก็ มันบังเอิญอีหลีเด้บ่าวศักดิ์
ครับผม
เออพ่อก็ว่ายังสิได้ปรึกษากับครูบาอาจารย์หามื้อหาเวลาซะก่อนเนาะ
อืม
บัดนี้อยู่บ่ได้มันบ่เคยเป็นนั่นล่ะ
ครับ
หมู่เพิ่นจั่งเฮ็ดหยังบ่ทันเลยก็ว่าบ่มีหยังก็สร้างไปมาๆๆพาออกไปแหน่
อืม
อ่าจั่งได้ออกมานี่
ครับ
เออ ฮ้ายซ้ำเดะนั่นถามหมู่เพิ่นเป็นหยัง
อืม
เพิ่นฮ้ายจั่งใดแหน่บุมื้อนั้นว่าจั่งใด เออให้หมู่มึงไปนี่หมู่มึงจั่งพอนั้นที่พอสิได้กินได้อยากได้เงินได้ทองน่ะหมู่มึงก็บ่ได้
อืม
เออยาอันใดดีๆไปหาซื้อมาสระหัวสระหางหมู่มึงออก เออให้หัวมันบางซะมันคิดหยังมันจั่งสิออกว่าซั้น
อืม
เพิ่นก็พากันเว้านู่นจ่มเท่านั้น
ปูครับปล่อยต่องวด
อ่า เพิ่นบอกว่าจั่งใดพ่อก็สิปล่อยเลย
อืม
เออไผสิว่าจั่งใดก็ช่าง
ครับใครยังไม่เข้ามากดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
เนี่ยมันสิเป็นตัวนี้นี่
กดไลค์กดแชร์ด้วยครับทุกคนนะครับ
เออเพิ่นก็ให้แค่นี้เอง
อืม
ตามตัวบน เนี่ยสองตัวล่าง
ครับ
แต่ว่าตัวนี้ก็ระวังให้มันดีแหน่เด้อนี่ ระวังเอา
อืม ตัวใดพ่อตัว
นี่
ตัวล่างนี่บ่
หนึ่ง
เออ
หนึ่งสาม
ระวังนะมันสิเป็นหนึ่งกับศูนย์มันตัวเดียวกัน
อืม
อืมเพราะว่ามื้อนั้นพวกนี้สิบ่ได้สังเกต เพิ่นกำมือสองข้าง นี่นี่นี่อยู่เพราะว่านี่พวกนี้บ่จับจุดเอาข้าตั้งแต่เอ้ยโง่โง่โง่
อืม
นี่ระวังให้ดี ดีบ่ดีมันสิ <coughs> เป็นหนึ่ง <coughs> หนึ่งมาเป็นศูนย์
อืม
นี่ล่ะนิมิตคำฝันเพิ่นมื้อนั้น
ครับ
อ่าแต่ว่ารอเบิ่งอีกสักก่อนหมู่เฮาจั่งใดก็ต้องมี
ครับผม
มีมื้อสุดท้าย
ครับโค้งสุดท้ายนะครับ
อืม เออสิได้เบิ่งสิได้ให้ปู่คัดให้เบิ่งให้อย่างชัดเจน เออมันสิบ่ได้ให้พี่น้อง เอฟ ซี อ่าทุกหม้องทุกบ่อนได้ไปซื้อไปยายหลาย เพราะว่าทุนเฮามันน้อย
ครับ
อืม นี่ล่ะ
พ่อครับ เอ่อ เป็นแนวทางเพื่อนบ้านได้บ่ครับมื้อแลง
แนวทางเพื่อนบ้าน เอาในนิมิตฝันพ่อนั่น
ครับ
เมื่อคืน
พ่อบอกเป็นตัวเลข
อันมันสิอิหยังฮะ หกหยังนั่น
จองฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยไว้เลยนะครับท่านผู้ชมนะครับผมก็
ก็สิขาวคือหนวดพ่อนั่น
โอ้ ฝันดี
ขอบคุณ
แล้ว
เนาะ
ท่านที่
บอกว่าหนูหนู
ฝันดีตั่วล่ะ
รับฟังนะครับผมขอบคุณครับขอบคุณ
นึกถึงปู่ตลอดนะคะ
เออ
ที่รับชม
อืม
ดีดีเพิ่นมัก
ฝากกดไลค์กดแชร์
จาก
สินำ
ด้วยนะครับผม
เขื่องใน
ช่วย
สวัสดีครับ
ลูกช่วยหลานนั่นล่ะ
ฝันว่าปู่เอา
แล้วก็ฝันว่าเพิ่นเอาทองมาให้แต่ว่า
อันนี้
ทอง
บ่เอา
บัดนี้สิ
มาให้
เลยเอาเพชร
ไปทางใดอีกอยู่บ่แม่ขาว
เอาเพชรโอ้ได้เพชรเลย
จ้ะ บ่มักทอง
โอ้ เพิ่นสิไปทางใดอีก
เพิ่นเลยถอดเพชรให้
ยังไม่คุยกันนะครับ
จากครั้งแรกเป็นลูกนิมิตใช่ไหม
เดี๋ยวค่อยคุยกัน
แล้วก็
อันที่ว่าหวยออกยามมื้อแลงแล้ว
อืม
สวัสดีครับสวัสดีคุณศิลภานะครับผม
ก็เลยฝันนึกถึงปู่แมวปู่ขาวเพิ่น
อันนั้น
สวัสดีพี่
เฮ็ดงานอิหยังหน้าที่ตำแหน่งการงาน
ฝันดีฝันดี แต่ทองไม่เอา เอาเพชร
เฮ็ดหยัง